โอเคครับผมก็ อยู่ในช่วงของ Playtoys เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า นี่เลยกล่องสุ่มดิจิมอนนะครับ ตามเทรนกันหน่อยช่วงนี้เทรนกล่องสุ่มกันมาแรงมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มที่เป็นเอ่อ ที่มาจากเรื่องดิจิมอนนะครับผมอ่าก็จะมีตัวละครตามนี้เป็นแล้วก็มี จี เค หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งจะบอกว่าอันนี้คือไม่รู้อะไรเลยครับ เห็นมันน่ารักก็เลยซื้อมาดีช่วงพอดีซื้อซื้อมาลองเออ พอดีว่าช่วงเนี้ยชอบ ดิจิมอนเป็นพิเศษนะฮะ อันนี้ผมได้มาจากร้านซันดิโอนะครับผมเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กเนาะชั้น หกนะครับ น่าจะชั้นหกนะถ้าจำไม่ผิด โอเค อันนี้คือก็สุ่มเล่นๆ ไม่มีอะไรหรอก จริงเดี๋ยวเรา มาลองดูกันดีกว่า ว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับ แกะกันอย่างนี้เลยฮะ สดๆอย่างนี้เลย จริงๆมันจะมีการ์ดด้วยนะฮะแต่ผมจะไม่ดูการ์ด โอเค หน้าตาของก็เป็นประมาณนี้แล้วเรามาดูข้างในกัน เฮ้ย มาตามอน อ่าก็เป็นบาตามอนนะครับ กล่องแรก จริงๆผมก็อยากได้ตัวนี้แหละ กับไดจิ นะฮะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นน้องของเขาชื่ออะไรนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ ก็ในกล่องก็จะมีฐานกับตัวน้องเขาเนาะ ขออนุญาตติดฐาน โอ้ยทำไมมันติดยากจัง โอเค ติดแล้ว นี่ งานดีนะฮะ น่ารัก เป็นมาตามอนกะรู้สึกจะชื่อ ซี เค ถ้าจำไม่ผิด อา เค ตัวแรก เอ๊ะ ปกติมันจะมีการ์ด ทำไมอันนี้ไม่มีการ์ดเลย อืม อ่า อีกกล่องหนึ่ง เดี๋ยวมันไม่มีการ์ด อ๋อไม่มีการ์ดนะ อันนี้ ได้ตัวอะไรเอ่ย โอ้โห ตัวนี้มันชื่อ ผมจำชื่อไม่ได้อะ แต่เป็นพี่ชายของเขาพอดีเลย นี่ผมได้คู่กันเลยเนี่ย ได้เป็นเซตคู่พี่ชายนะฮะ โอ้โห พี่ชายน้องชาย ผมจำชื่อเขาไม่ได้อ่ะ คือผมก็ไม่เป็นแฟนดิจิมอนเนาะ แต่จำได้ว่าเขาสองคนอ่ะเป็นพี่น้องกันนะครับในเรื่องอ่ะ นี่ นะครับ เดี๋ยว โอเค ไม่ได้ใช้อันไหนเลย โอเค เรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันอีกทีนะฮะ สีตานะครับ เห็นเนาะในกล้องสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้รู้สึกจะกล่องละ เดี๋ยวผมเช็คราคาแป๊บนึงนะ จำราคาไม่ได้อะรู้สึกจะสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมั้ง อยู่แถวๆนั้นนะครับ นี่คือซื้อมาสุ่ม ไม่ได้หวัง secret ไม่ได้หวังอะไรเลย คือ <laughs> มาสุ่มเล่นๆอยาก อยากลองนะฮะ เพราะมีประสบการณ์สักครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับของเล่นแนวนี้ สวยมากเลย อ่ะ เรามาดูตัวน้องชาย มีในกล้องไม่เห็นนะ แต่มันมีเลอะนิดนึงนะฮะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวนิดเดียวเองไม่เป็นไร โฟกัสหลุด โอเค นะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีสกรีน ไว้ว่า อ่า เป็น เห็นไหมเอ่ย มันนะครับ อ่า มันดูยากนิดนึงนะ มันอ่านว่า โตเอแอนิเมชั่น โยชิฮองโกโตเอแอนิเมชั่นนะครับ ไชน่านะครับ โอเค เราก็ถ่ายเป็นคู่พี่น้องนะครับ รอๆกันไป ก็คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับผมก็ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามแฟนเพจและช่อง YouTube ของเรานะครับ PlayTime ครับผมก็ สำหรับกล่องสุ่มอย่างนี้อาจจะมีมาเปิดให้ดูอีกนะคะ อาจจะเป็น กล่องสุ่มอะไรอันนี้ก็ต้องติดตามกันนิดนึงนะครับผมก็วันนี้สำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ